คอมพิวเตอร์จิ๋วแต่แจ๋ว Intel NUC Mini พี ซี ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่ C.S.IT System ค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าที่รักของร้าน C.S.IT ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ปิ่นก็จะมา Unbox Intel NUC นะคะ Mini พี ซี จิ๋วแต่แจ๋วเครื่องนี้นะคะ มาดูกันก่อนนะคะว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะคะ Intel รุ่นนี้นะคะเป็น ซี พี ยู Intel Mini พี ซี Core ไอ สาม นะคะ รุ่น Box NUC นะคะ หนึ่งสาม เอ เอ็น เค ไอ นะคะ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม นะคะ หนึ่งสามหนึ่งห้า ยู นะคะ เรามาดูในนะคะว่าในกล่องให้อะไรมาบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ในกล่องก็จะมีตัวสินค้านะคะที่เป็น NUC นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะได้ตัวสินค้ามาหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเป็น NUC นะคะ ในกล่องก็จะมี เพจนะคะ เพจหลังของตัว NUC นะคะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะคะ มาพร้อมด้วยกับสายชาร์จนะคะ สายชาร์จแล้วก็จะมีน็อตมาให้ด้วยนะคะ ส่วนสายไฟ เอ ซี นะคะ ท่อนนี้นะคะ เราก็จะใส่ถุงแยกมาต่างหากนะคะ แต่ว่าในชุดก็ต้องมีเส้นนี้ด้วยนะคะ จะได้มาต่อกับตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้นะคะ ก็จะต่อมาเป็นแบบนี้นะคะค่ะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของตัว NUC กันนะคะว่าคุณสมบัติของ NUC ตัวนี้นะคะ ที่ตัวสินค้าเนี่ยมีพอร์ตอะไรมาให้บ้างนะคะ ก็จะมีพอร์ตมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ สอง ช่องนะคะ ก็มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ตรงเนี้ยหนึ่งช่องนะคะ ด้านนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีพอร์ต แลน สองจุดห้า กิกนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะคะ สอง ช่องลูกค้าก็สามารถเลือกใช้ตามการใช้งานได้เลยนะคะ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่องนะคะสำหรับ NUC เครื่องนี้นะคะ ก็จะมี Wi-Fi หก อี มาด้วยนะคะ เอ เอ็กซ์ สองสองหนึ่ง นะคะ ก็มีมีในเครื่องเลย แล้วก็อันนี้ก็จะมีบลูทูธนะคะ ห้าจุดสาม มาในตัวแล้วนะคะสำหรับ NUC ไอ สาม รุ่นนี้นะคะ ค่ะสำหรับ Mini พี ซี รุ่นนี้นะคะ การ์ดจอจะเป็นการ์ดจอ on board นะคะ กราฟิก Intel ยู เอช ดี Graphic นะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะสำหรับที่เรา unbox กันนะคะ อุปกรณ์ภายในก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็คุณสมบัติของตัว NUC นะคะ ก็ตามที่แจ้งไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าการติดตั้งข้างในนะคะ ไม่ว่าเราจะใส่แรมหรือใส่ เอส ดี ติดตั้งได้ง่ายมากนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆนะพลิกลงมาอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะบอกว่า ก็แกะออกมาได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วขันน็อตสี่ตัวก็สามารถที่จะเปิดออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องควรระวังคือสายแพรนะคะ ที่เราเปิดออกมานะคะ ระวังจะขาดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะจะต้องทะนุถนอมนะคะ ในการเปิดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็แค่นี้เองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราแกะ NUC ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะวางลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ ค่ะ สายแพรจะไม่ตึงจนเกินไปนะคะ แล้วเรามาดูด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีช่องใส่แรมนะคะสองช่องนะคะ เป็นแรมขนาดเล็กของแรมโน้ตบุ๊กนะคะ ตัวนี้ก็ใส่แรมได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิกเลยนะคะ ใส่ได้ สอง ช่องแรมนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่ NVMe นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเป็น เอ็ม ดอท ทู SATA นะคะ ตัวนี้คือ สอง องสองสี่สอง นะคะ ตัวนี้คือรองรับนะคะ เอ็ม ดอท ทู SATA นะคะ เน้นย้ำนะคะ ต้องเป็น เอ็ม ดอท ทู SATA เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ สองสองสี่สอง นะคะ แล้วก็รองรับฮาร์ดดิสก์ด้วยนะคะ ที่เป็น SATA นะคะ ช่องนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่องนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะใช้ เอส เอส ดี SATA นะคะ ได้ หรือว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์ขนาด สองจุดห้า นิ้วที่เป็น SATA ได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็รองรับการใช้งานที่เป็น SATA นะคะ ลูกค้าก็เลือกการใช้งานตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ สรุปได้ว่า NUC ด้านในเนี่ยคะ support นะคะ support ได้ถึง สาม แบบเลยนะคะ ทั้งแบบ SATA นะคะ เป็น เอ็ม ดอท ทู NVMe นะคะ สองสองแปดศูนย์ แล้วก็เป็น เอ็ม ดอท ทู SATA นะคะ สองสองสี่สอง นะคะ ตรงนี้ก็ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกการใช้งานตามความเหมาะสมของลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่แรมได้สองตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูสาธิตหรือว่าใส่แรมให้ดูเลยนะคะว่าแรมใส่ได้ง่ายมากนะคะ เราก็มาแกะกล่องแรมก่อนเลยนะคะ แรมตัวนี้ทางร้านใส่เป็น สิบหกกิกนะคะ ชิ้นเดียวก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่แรมกันเลยนะคะ ค่ะ ก็สอดแรมไปด้านล่างนี้ค่ะ ให้ขาสีทองนะคะ ลงไปให้สนิทแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดลงไปเบาๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ดังแก๊กเนี่ย ขาลักสองข้างจะล็อกที่ตัวแรมนะคะ แบบนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเราใส่ เอ็ม ดอท ทู NVMe นะคะ ที่ช่องนี้นะคะ โอเค อันนี้เราแกะ เอ็ม ดอท ทู ออกจากกล่องเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ เอ็ม ดอท ทู มาแล้วนะคะ เอ็ม ดอท ทู ชิ้นนี้นะคะ โอเคนะคะ เรามาใส่ เอ็ม ดอท ทู กันเลย ก่อนจะใส่ เอ็ม ดอท ทู นะคะ เราต้องขันน็อตออกก่อนนะคะ น็อตก็คือน็อตตัวนี้นะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ น็อตตัวนี้นะคะ ใช้ไขควงขนาดเล็กนะคะ ค่ะ หมุนเบาๆค่ะ ก็ออกมาได้อย่างง่ายๆแล้วนะคะ ค่ะ ตามรูปเลยอย่างนี้นะคะ ค่ะ น็อตว่างนะคะ โอเค เรามาใส่ เอ็ม ดอท ทู กันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ดันใส่ให้ขาสีทองเนี่ยคะ ตรงนี้ให้สุดเลยเหมือนกันนะคะ เหมือนเราใส่แรมนะคะ ขาสีทองต้องดันให้สุดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆวางลงไปนะคะ ค่อยๆวางลงไป โอเค แบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ขันลงไปเบาๆนะคะ แค่พอแน่นก็ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะคะ ตอนนี้ถือว่าสุดแล้วนะคะ ค่ะ ขันแค่พอแน่นก็เสร็จแล้วนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับการประกอบ เอ็ม ดอท ทู NVMe ลงไปที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็ใส่แรมไปที่ช่องนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าง่ายนิดเดียวนะคะ ใครๆก็ทำได้นะ ผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ โอเค ค่ะ หลังจากที่เราใส่ใส่แรมและใส่ เอ็ม ดอท ทู เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดเข้ามาที่เดิมนะคะ แล้วก็ทำการขันน็อตทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูการติดตั้งนะคะ คือ NUC ตัวนี้สามารถที่จะไปติดไว้ด้านหลังจอได้นะคะ ซึ่งจอจะต้องมีช่องสี่ช่องสำหรับที่เราจะขันเพจตัวนี้นะคะ ที่เราจะเอาเพจตัวนี้ไปติดไว้ที่หลังจอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะติดตั้ง NUC ไปที่ด้านหลังจอยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเค หลังจากที่เรานำเพจมาติดตั้งที่ด้านหลังจอแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ พอเราติดตั้งเสร็จเนี่ยก็จะมีช่องนี้นะคะ สองช่องแบบนี้นะคะสำหรับให้เอา เอ็น ยู ซี ไปเกาะด้านหลังนะคะ เอ็น ยู ซี เนี่ยก็จะมีน็อตมาให้สองตัวแบบนี้นะคะ ค่ะ เราติดตั้งไปที่ตัวด้านหลังแบบนี้ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาเอาสองตัวเนี่ยค่ะน็อตมาเกาะที่ช่องทั้งสองช่องนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ กดลงไปเบานะคะ แค่นี้เนี่ยค่ะ ก็ประกอบได้ง่ายนิดเดียวนะคะ เอ็น ยู ซี นะคะ เกาะที่ด้านหลังจอแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับ เอ็น ยู ซี Mini พี ซี รุ่นนี้นะคะ ก็ไม่มี โอ เอส แถมมาในเครื่องนะคะ ลูกค้าก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ไม่มีแรมนะคะ ไม่มี เอส ดี มาในเครื่องนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเพิ่มแรมหรือเพิ่มความจุของ เอส ดี ตามใจลูกค้าได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Mini พี ซี Intel เอ็น ยู ซี รุ่นนี้นะคะ ติดตั้งได้ง่ายๆนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเราก็ทำได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับราคาพิเศษจากร้าน ซี เอส ไอ ที นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ร้าน ซี เอส ไอ ที System ทุกช่องทางนะคะ แล้วพบกันใหม่กับโปรโมชั่นดีจากร้าน ซี เอส นะคะ สวัสดีค่ะ